เขาซ่อมใหม่ โอ้ เต็นท์รถเหรอครับเดี๋ยวนี้ เป็นเต็นท์เหรอ
ครับ เป็นซื้อรถมาบิ้วแล้วก็ขาย
เหรอ
ไม่ได้ไปเป็นแต่นี่ผมมาฝากเขาไว้
อ๋อ ฝากขาย
อันนี้ ไม่ผมย้ายแมคโครให้เขาแล้วก็เลยฝากไว้นี่เลยแมคโครตักดินอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันติดตัวนี้เฉยติดไม่เข้า
อ๋อติดขาค้ำไม่เข้าเหรอ
มันเคาะเลื่อนมาอีกหน่อยมันก็เข้า
อ๋อ เครื่องท้าย TX
ไอ้นี่มัน ไอ้ตัวที่แยกน้ำมันมันเสียผมเลยต่อสายขึ้นมาตรงนี้
อ๋อก็เลยให้มันไหลกาลักน้ำเลย
ครับเพราะ กะว่าจะไปซื้อมาเปลี่ยนเลยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย พอดีตัดเลย
อ๋อเป็นลมกระเทย ยังไม่เป็นทิฟฟี่เต็มตัว
ครับ
คันหน้ากว้าง
มีสโลว์ด้วย
มีสโลว์ด้วยใช่ไหมครับ
ผมก็ดูไม่เป็นว่าสโลว์ ที่แรกผมใช้ย้ายรถเกี่ยว
อืม ถังน้ำมันข้างล่างก็ยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้ครับ นี่เพิ่งต่อขึ้นมาได้ แล้วก็มาย้ายรถนี่เลย <laughs> เลยยังไม่ได้ไปซื้อมาเปลี่ยน มีคนจ้างมาย้ายรถ
ภาษีขาดปีหนึ่งอะ
รถเกี่ยวผมก็ปล่อยไปแล้วก็เลยอันนี้ไม่ได้ใช้
ภาษีขาดปีหนึ่ง
ครับ
ธันวา65นี่
เป็น
ไอ้ซื้อนานนะ
ซื้อมาน่าจะประมาณ2 ปี
อ๋อซื้อมา2 ปีแล้วบัตรเขาขาดยัง
ยังนะครับเขาไอ้นี่ในใบซื้อขายมันเป็นชื่อแฟนผม
ฮะ
ในใบซื้อขายเป็นชื่อแฟนผมแต่ว่าเขาทำงานอยู่นี่แหละใกล้
ไม่นางสาวเนี่ย
ๆอันนี้เจ้าของเดิมครับ แต่ว่าใบอันเนี้ย
มันมีบัตรประชาชนเขาไหม
มีครับอยู่ในนี้ ที่ผมจะไปโอนแล้ว มันเป็นทะเบียนข้อเกษตรก็เลย
อ๋อยังเป็นมีข้างเสริมอยู่
ครับ
6BD1
หนองฮะ
734265
ยังก็
7BD1
6BD1
6BD1 7342
หมายเลขกซี
12 42
1204
219
อ่า
แม่นบ่
เออ โอ้กลองมาอยู่ตรงนี้เลย เบิ่งคัสซีดิ นี่พูดว่า ขึ้นรถเกี่ยว หางขึ้นรถเกี่ยวรถเทรลเลอร์ อันนี้เป็น200แล้วนะหำใหญ่ เป็นหำใหญ่แต่เป็น เฟืองท้าย ETX อยู่ ยางไม่สวย2เส้น สโลอะไรดูดิ อ๋อเป็นเกียร์กลาง เป็นเกียร์กลางครับ เป็นเหล็ก โอ้กระบะสวยมากครับ กระบะเสริมเหล็กอย่างดีเลย
ไม่เข้าตัวถึงลงครับน่าจะออกมิตรภาพ
โอ้กระบะอย่างดีๆ โอ้นี่ฮะเวลาขึ้น อันนี้อยากชนนิดนึงวะนี่ ล้อกับยาง น่าจะ ขูดนิดนึงเห็นไหม นะ ข้างหลังดูดิ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ คือเขาเสริมไม่ได้ยกสูงเท่าไหร่นะ เนี่ยถ้าเราจะไป ทำให้ดีก็ต้องเอาเหล็กขึ้นไปอีกนิดนึง เช็คน้ำมันเครื่องน้ำด้วย โอ้เชื่อมหาง ท้ายลากยังไม่ได้ลงเล่มนะฮะไม่โอ้หาง ทำออกมาได้ดีครับหางไฮดรอลิกตัวนี้มีคนถามหาเยอะ นะฮะ โอ้โหข้างล่างเขา เอา ผ้าเบรกออกแล้วนะฮะ มีน้ำมีอย่างวะ สตาร์บัง สูงเนิน อันนี้มันเป็นไฟฟ้าหรืออะไรครับ
ไฟฟ้าครับเป็นปุ่มกด
เป็นกดอยู่ข้างหน้าเลยเหรอ
ครับ รีโมท
หางไฟฟ้าแล้วกดอยู่ข้างหน้า อ๋อเนี่ยครับกระต่อ รถมัน
มีตัวยกบันได
เอาลองยกบันได
ยกได้
อ๋อเป็นรีโมทเป็นสาย ยกลงเลย เอาลง
ตอนนี้
รถก็แหละ
ไม่โดนมันจะจิ้มดินก่อนแล้วต้องเดินหน้าหน่อยนึง เกียร์ยังเป็น TX อยู่ครับ slow เป็นคน slow inter มั้งเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน กดลงเรื่อยๆดิ เป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ย รถใช้งานปกติทุกวันนะครับอันนี้ ว่า หางอยาก งอนิดหนึ่งครับข้างนี้ โอ้หางข้างนี้ บิดบิดเอียงๆนิดนึง นะ หัวยาว ขึ้นรถเกี่ยว เขาทำต่ำมากเลยเพียงเอว เนี่ยเพียงสะดือผมเลย นะตรงจากนี้นะ ลมกระพือครับ โอ้ฮะ แต่สภาพก็ยังโอเคครับ เดี๋ยวกดขึ้นดิ ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วดีครับ อันนี้มันมีคันเอาไหม อันนี้มีคันเอาไหมครับหรือกดเลย
ไม่ครับกดได้เลย
โอ้ ไม่มี ระบบแบบ พวงมาลัย power คาหน้าเปลี่ยนมาใหม่แล้ว เกียร์ TX ปั๊มลมเป็นปั๊มลม ในตัวนะครับไม่ใช่ปั๊มลมสายพาน โอ้เสริมสปริงครับ สปริง3ตัวเลยหัวเก่ง นะฮะแต่งมาแบบ โยงมาข้างหน้าเลย โคราช วาวอยากดัง ทุกเครื่องแทบทุกเครื่องนะ เครื่องก็โอเคแต่เสียงวาล์วอยากดังดึงออกมาเบื้องน้ำเลย ดึงออกมาไปเลยเบื้องน้ำมันวะมันเป็นสีไหน น้ำวนวะ เบื้องน้ำมันวนวะ เร่งไง โอ้เสียงโอเค สวยอยู่ครับหัว เก่งสภาพ อ่ะอันนี้ยังไม่ได้คุยราคากันนะครับ เรามาคุยราคากัน ก็ได้เท่าไหร่ อันนี้หนีบไปบ่
ลองไว้ไม่ให้มันหนีบสาย
อ๋อไม่ใช่มันหนีบสาย
ไม่ให้มันหนีบสายน้ำมันมัน
คือตัวแยกมันไม่ดีทำให้น้ำมันมันไหลย้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำมันมันไหลย้อนทีนี้มันเวลาจอดนานเดี๋ยวสตาร์ทติดยาก
ใช่ต้องแยกขึ้นมาใหม่
อ๋อ บางทีมันอาจจะมีอากาศไงเขาไหม
ใช่
มันมีอากาศหรือแป๊บรั่วหรืออะไรสักอย่างมันจะรั่วหรือสายรั่วอย่างเงี้ย ต้องหาอะไรดู โลอินเตอร์นะ แบตเตอรี่ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยราคาครับ